ภายในห้อง ยางหลงเหน่าถูกเผาอยู่ในกระถางกำยางทองลวดลายสัตว์ เจิ้งชิงฮั่นใช้ใบเตี้ยวจางพอกบนบาดแผลของจิ่นซิ่ว จิ่นซิ่วหดมือกลับพลางอธิบาย คุณหนูใหญ่ บาดแผลเล็กน้อยเท่านั้น ท่านอย่าได้กังวลเลย บ่าวพันแผลเองได้เจ้าค่ะ อย่าขยับ เจิ้งชิงฮั่นกดมือของนางไว้ ใช้ผ้าป่านพันแผลให้จนเรียบร้อย ใบหน้าของจิ่นซิ่วฉายแววกัดกรุ้ม นางมองเจิ้งชิงฮั่นอย่างห่วงใยและเป็นกังวล คุณหนูใหญ่ เหตุใดท่านต้องล่วงเกินคุณหนูเจ็ดเพื่อบ่าวด้วยเจ้าคะ หากคุณหนูเจ็ดไปฟ้องนายท่านจริงๆ บ่าวเกรงว่าจะทำให้ท่านลำบากอีก เจิ้งชิงฮั่นปล่อยมือนาง น้ำเสียงราบเรียบ ทนรับครั้งหนึ่ง รังแต่จะทำให้ผู้อื่นได้คืบเอาศอก ไม่มีใครซาบซึ้งใจกับความใจกว้างของเจ้า มีแต่จะเห็นว่าเจ้าอ่อนแอข่มเหงได้ง่าย รังแกเจ้ามากขึ้นเท่านั้น จิตใจดีไม่อาจทำให้มารร้ายกลับใจได้ รับมือกับคนเช่นน้องเจ็ด มีแต่ต้องใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟันเข้าแลก จิ่นซิ่วเอ่ยตะกุกตะกัก แต่ว่าคุณหนูเจ็ดมีพระสนมหลูกับเซินอีเหนียงหนุนหลัง นางมีคนหนุนหลัง ข้าเองก็มีคนคุ้มครอง เช่นนี้ก็ได้แล้วไม่ใช่หรือ เจิ้งชิงฮั่นไม่สะทกสะท้าน ดวงตาสีดำสนิทฉายแววสงบนิ่งเยือกเย็น นางดึงลิ้นชักข้างกาย หยิบเอาเครื่องหอมกองหนึ่งออกมาเลือกอย่างระมัดระวัง จิ่นซิ่วฟังรอบเดียวก็เข้าใจ ถามต่อ คุณหนูใหญ่หมายถึงท่านกั๋วกงหรือเจ้าคะ เจิ้งชิงฮั่นไม่ตอบออกมาตรงๆ เหลือบมองยางหลงเหน่า อำพันทะเลยางไม้หอมเหล่านี้ ที่กินพื้นที่เกินครึ่งลิ้นชัก แม้ว่าท่านแม่จะจากไปเร็วนัก แต่นับว่าโชคดีที่สกุลเหลียนยังมีท่านลุงอยู่ เขาจะต้องช่วยออกหน้าให้ข้าแน่ เหตุใดบ่าวถึงลืมท่านกั๋วกงไปได้ จิ่นซิ่วตบหน้าผากตนเองอย่างแรง รู้สึกดีใจ คุณหนูใหญ่เป็นหลานสาวแท้ๆของท่านกั๋วกง เมื่อก่อนตอนที่ร่างกายท่านยังไม่ปกติดี จวนกั๋วกงก็ส่งยาล้ำค่าหายากมาให้ท่านเสมอ คุณหนูสกุลเหลียนก็มักแวะมาอยู่เป็นเพื่อนท่านบ่อยๆ เห็นได้ว่าท่านกั๋วกงเอ็นดูท่านจากใจจริง เจิ้งชิงฮั่นไม่ตอบ ชาติก่อนนางเคยได้ยินท่านพ่อพูดถึงจวนกั๋วกงมาบ้าง สกุลเหลียนเป็นขุนนางบุ๋นคนสำคัญของแคว้นกู่ เหลียนเหวินหรูผู้เป็นกั๋วกงคนก่อน มีหนึ่งบุตรชายหนึ่งบุตรสาว ดั่งคำกล่าวว่าบิดาดีให้กำเนิดบุตรชายประเสริฐ เหลียนจิ้นบุตรชายคนเดียวของเขา รับสืบทอดบรรดาศักดิ์เพ่ยกั๋วกงต่อเขา เป็นมหาบัณฑิตที่มีวิชาความรู้กว้างขวาง แตกฉานลึกซึ้ง เป็นเสาหลักของราชสำนักเช่นเดียวกันกับเหลิงเอ้า ส่วนเหลียนเยี่ยชู บุตรสาวของสกุลเหลียน ก็คือมารดาของเจิ้งชิงฮั่น ที่แต่งให้กับเจิ้งโป๋สุย อัครเสนาบดีคนปัจจุบัน เหลิงเอ้าถูกใส่ร้าย สหายเก่าในราชสำนักไม่มีผู้ใดถวายฎีกาคัดค้าน มีเพียงเพ่ยกั๋วกงเหลียนจิ้น ผู้นี้ที่ก้าวออกมา ประกาศว่าสกุลเหลิงซื่อสัตย์ภักดี ไม่มีทางเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว สมคบคิดศัตรูขายชาติ ทั้งที่ตัวเขาไม่ได้สนิทสนมอันใดกับสกุลเหลิง เห็นได้ว่าเพ่ยกั๋วกงไม่ใช่คนที่หลบเลี่ยงกลัวตนเองติดร่างแห เห็นกงจักรเป็นดอกบัว มัวเมาไม่รู้ถูกผิด ได้เกิดใหม่อีกครั้ง มีลุงที่เปี่ยมบารมีเช่นนี้ เจิ้งชิงฮั่นจะปล่อยให้ผู้อื่นเย้าแหย่รังแก เห็นนางเป็นคนโง่ทึมทื่อได้อย่างไร ขณะที่นางกำลังคิดอยู่นั้น ม่านหน้าประตูก็ถูกแหวกออกกระทันหัน สีหน้าอินชุนที่เดินเข้ามาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก คุณหนูใหญ่ เกรงว่าคุณหนูเจ็ดไปฟ้องนายท่านจริงๆแล้ว นายท่านถึงเรียกตัวท่านให้ไปพบที่ห้องโถง เจิ้งชิงฮั่นยกมุมปากขึ้น เหลือบมองนางแวบหนึ่ง เจ้าไปรออยู่ด้านนอก ข้าให้จินซิ่วช่วยหวีผมเสร็จแล้วจะออกไป อินชุนรับคำ เจ้าค่ะ เจิ้งชิงฮั่นเรียกจินซิ่วมากำชับรอบหนึ่ง ก่อนจะฉวยกรรไกรติดมือสอดเข้าไปในแขนเสื้อยาว จึงค่อยลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้า เพิ่งก้าวเท้าออกจากประตู จินซิ่วก็เดินเข้ามาตามติดอยู่ข้างหลังนาง ถามขึ้นอย่างระมัดระวัง คุณหนูใหญ่ เสื้อคลุมของท่านยังเปื้อนรอยเลือดอยู่ จะเปลี่ยนก่อนไปหรือไม่เจ้าคะ ไม่เป็นไร เจ้าไปจัดการเรื่องของเจ้าเถอะ เจิ้งชิงฮั่นเอ่ยเสียงเย็น อีกสักครู่เมื่อไปถึงห้องโถง หากมีคนอยู่น้อย นางจะใช้กรรไกรปลิดชีวิตของเจิ้งโป๋สุยให้ได้ ถึงยามนั้น ไม่รู้ว่าร่างของนางจะเปรอะเปื้อนเลือดอีกเท่าไหร่ จะใส่ใจกับรอยเลือดไม่กี่หยดในตอนนี้ได้อย่างไร เบื้องหน้าห้องโถงจวน เจิ้งชิงฮั่นย่างเท้าแผ่วเบา เบาจนแทบจะมองไม่เห็นฝุ่นข้างกายขยับ นางเยื้องย่างผ่านแท่นหินไปข้างหน้าทีละก้าว ใบหน้าใสกระจ่างไม่ปรากฏอารมณ์ให้เห็นสักส่วน ในห้องโถงมีบุรุษวัยกลางคนผู้หนึ่ง ก้มศีรษะจิบชาอยู่ เมื่อเห็นนางข้ามธรณีประตูเข้ามา ในดวงตาก็ปรากฏแววฉลาดหลักแหลมและล้ำลึก สายตาที่คุ้นเคยเช่นนั้น ย่อมเป็นของอัครเสนาบดีแคว้นกู่ เจิ้งเป๋อสุยนั่นเอง เจิ้งเป๋อสุยมองสำรวจทุกกิริยาท่าทางของบุตรสาวคนโต ท่วงท่าของนางสง่างาม นุ่มนวลอ่อนช้อย หว่างคิ้วเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายทรนง เห็นท่าทางผิดแปลกไปจากเดิมมาก ก็อดไม่ได้ที่จะพิจารณาหญิงสาวอย่างละเอียดขึ้นอีกหลายส่วน ได้ยินน้องเจ็ดของเจ้าบอกว่าเจ้าหายขาดจากโรคเก่าแล้ว ร่างกายไม่เพียงดีขึ้นมาก ยังคล่องแคล่วว่องไวกว่าแต่ก่อน พริบตาเดียวก็เตะเตียวม่วงทิ้งอย่างแม่นยำ เจิ้งชิงฮั่นยืนอยู่ที่เดิม มือสัมผัสได้ถึงกรรไกรเย็นเฉียบในแขนเสื้อ นางเงยหน้าขึ้นมอง พบว่ารอบข้างไม่เพียงมีอีเหนียง7-8คนนั่งอยู่ ยังมีองครักษ์อีกกลุ่มยืนอยู่ด้วย คิดดูแล้วแผนการแลกชีวิตคงทำไม่สำเร็จแน่ จึงสะกดกลั้นความเคียดแค้นลงไป พูดว่าคล่องแคล่วนั้นลูกไม่อาจรับ เป็นเพราะเตียวม่วงของน้องเจ็ดกลิ้งกรอกจนเกินไป กัดบ่าวรับใช้บาดเจ็บไม่พอ ยังคิดกระโจนเข้ามากัดคอข้าอีกด้วย ลูกคิดว่าชีวิตของตนเองสำคัญกว่าเตียวม่วงหนึ่งส่วน จึงถูกบังคับให้ต้องลงมือเช่นนั้น เจิ้งโป๋สุยหันไปหาเจิ้งหลันหลัน ถามนางเสียงดุดัน เป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ เจิ้งหลันหลันส่ายศีรษะรัวๆทั้งเดือดดาลทั้งร้อนใจ เจิ้งชิงฮั่น เจ้ามันคนต่ำช้า พูดโกหกหน้าตาใสซื่อ เตียวม่วงคิดอยากจะกระโจนกัดคอเจ้าตั้งแต่เมื่อใด มันนอนซบอกข้าอย่างเชื่อฟังอยู่ชัดๆ เป็นเจ้าที่จงใจใช้ปิ่นทองแทงมันก่อน สีหน้าของเจิ้งชิงฮั่นเต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจยามบอกเล่า น้องเจ็ด ข้ารู้ดีว่าเจ้าไม่ชอบที่ข้าเกิดมาโง่เขลา ปกติเจ้าสั่งให้ข้าไปทางขวา ตัวข้าไม่กล้าไปทางซ้าย เจ้าสั่งให้ข้ายืน ตัวข้าไม่กล้านั่ง ทุกเรื่องย่อมฟังที่น้องเจ็ดกล่าว ไม่เคยต่อต้านมาก่อน เรื่องเหล่านี้บรรดาอีเหนียงในจวนก็ล้วนทราบดี แต่เห็นว่าตัวข้าปัญญาอ่อน ยิ่งไม่มีมารดาคอยดูแล จึงไม่ออกหน้าปกป้อง คิดว่าท่านพ่อคงพอทราบมาบ้าง หากไม่ใช่เพราะข้าต้องการรักษาชีวิตตนเอง ต่อให้กินดีหมีหัวใจเสือก็ไม่กล้าลงมือรุนแรงเช่นนี้หรอก เจิ้งโป๋สุยไม่พูดอะไร เรื่องเหล่านี้เขาล้วนได้ยินมาจริง เจิ้งหลันหลันถือดีว่าเซินอีเหนียงเป็นผู้ปกครองเรือน พี่สาวของตนเข้าวังเป็นถึงพระสนม จึงไม่เคยเห็นผู้ใดอยู่ในสายตา ปกติเจิ้งชิงฮั่นก็อยู่แต่ในเรือนด้านหลังมาตลอด นางขี้ขลาดโง่เขลามาตั้งแต่เกิด หากไม่ใช่เพราะเจิ้งหลันหลันวิ่งเข้าไปหาเรื่อง เตียวม่วงจะไปกัดคนโดยไม่มีสาเหตุได้อย่างไร เจิ้งหลันหลันเห็นสายตาเคลือบแคลงของบิดาก็ยิ่งโกรธเคืองมากขึ้น ท่านพ่อ คำพูดของลูกล้วนเป็นจริงทุกคำ คนต่ำช้าผู้นี้รู้ดีว่าเตียวม่วงเป็นของที่ฮ่องเต้ประทานให้พี่รอง ยังจงใจใช้ปริ่งแทงมันอย่างแรง นางยังพูดอีกว่าท่านแม่ ท่านแม่เป็น เจิ้งเป๋อสุยหน้าเคร่ง พูดว่ามารดาของเจ้าเป็นอะไร พูดว่าท่านแม่เป็นแค่ครึ่งนายครึ่งบ่าว กระทั่งตำแหน่งเจ้านายที่แท้จริงในจวนอัครเสนาบดีก็ยังไม่ใช่ คำพูดนี้เมื่อกล่าวออกมา อีเหนียงทั้งหลายในห้องโถงต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป มีบางคนลอบยินดีที่เซินอีเหนียงถูกบุตรสาวจากภรรยาเอกฉีกหน้า มีบางคนถูกคำพูดนี้กระทบศักดิ์ศรีของตน ได้แต่ลอบถอนหายใจเงียบๆ และยังมีอีกไม่น้อยที่ตกตะลึงในความใจกล้าของเจิ้งชิงฮั่นจนอ้าปากค้าง น้ำเสียงของเจิ้งโป๋สุยเต็มไปด้วยความเฉียบคมกระจ่างชัด มองเจิ้งชิงฮั่น นี่เป็นสิ่งที่เจ้าพูดหรือ เจิ้งชิงฮั่นขมวดคิ้วตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงละมุน น้องเจ็ดกล่าวว่าเซินอีเหนียงคือประมุขหญิงในจวนอัครเสนาบดี ลูกจึงได้กล่าววาจาโต้ตอบนางไป คำพูดเหล่านี้น้องเจ็ดพูดในจวนก็ยังนับว่าแล้วไป แต่หากได้ยินไปถึงหูคนภายนอก จะไม่ตกเป็นข้อครหาหรือ คนทั่วไปย่อมเห็นว่าจวนอัครเสนาบดีไม่มีคนมีเกียรติและศักดิ์ศรี ถึงกับมีสาวใช้ห้องข้างปีนขึ้นเตียง จนได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายหญิงในเรือนมา คำพูดเหล่านี้แยบคายลึกซึ้งตรงเข้าประเด็นสำคัญ ใบหน้าของเจิ้งโป๋สุยเขียวคล้ำ มองประเมินบุตรสาวคนโตใหม่อีกครั้ง เจิ้งชิงฮั่นพูดได้ตรงใจเขา แม้ว่าเซินอีเหนียงจะฉลาดหลักแหลม สะสางเรื่องในจวนได้ดี ทั้งยังให้กำเนิดบุตรสาวที่โดดเด่นมีอนาคต แต่อย่างไรนางก็เกิดมาฐานะต่ำต้อย หากจะยกฐานะให้เป็นฮูหยิน คนที่รอดูเรื่องน่าหัวเราะของจวนอัครเสนาบดี มีหรือจะไม่เยาะเย้ยนินทาเขาลับหลัง บัดนี้ความจริงข้อนี้กลับถูกเจิ้งชิงฮั่นตีแผ่เพื่อเปิดเผยต่อหน้าคนทั้งหลาย พวกอนุที่ชอบวางอำนาจเต็มที่อย่างเซินอีเหนียง ล้วนถูกเหยียบมิดไม่เห็นร่าง ส่วนเจิ้งโป๋สุยถูกนางพูดจี้ใจดำ สีหน้าย่อมไม่อาจคงความสุขุมไว้ได้ เขากล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เรื่องในจวนยังไม่ถึงคราวหญิงสาวยังไม่ออกเรือนเช่นเจ้ามาวิจารณ์เช่นนี้ ท่าทางคำพูดของเจ้าช่างไม่เคารพธรรมเนียมเสียจริง ไหนเลยจะเหมือนคุณหนูสูงศักดิ์มีหน้ามีตาของสกุลใหญ่ คำที่เจิ้งโป๋สุยเพิ่งกล่าวหากเปลี่ยนเป็นบุตรสาวสกุลขุนนางคนอื่น คงจะอับอายหน้าแดงก่ำ พูดคำใดไม่ออกเป็นนาน แต่ว่าชาติก่อนนางเกิดในสกุลแม่ทัพ ได้รับการพะเนาพะนอจากบิดามารดา พวกธรรมเนียมมารยาทล้วนเรียนมาน้อยนิด ยิ่งไปกว่านั้นนางเกิดใหม่ในครอบครัวของศัตรู ความคั่งแค้นสุมอยู่เต็มอก อย่าว่าแต่คำพูดตำหนิรุนแรงเลย หากไม่ใช่เพราะคนในห้องโถงมีอยู่มาก นางคงถลกแขนเสื้อวิ่งเข้าไปแลกชีวิตกับเจิ้งโป๋สุยตั้งนานแล้ว นิ่งงันไปชั่วครู่ เจิ้งชิงฮั่นก็ค่อยๆม้วนแขนเสื้อยาวขึ้น เผยให้เห็นแขนเรียบลื่นดุจหยก หากแต่ผิวกายที่ควรขาวเนียนกลับมีรอยเขียวช้ำ และรอยเล็บข่วนหลายสิบรอย นางยื่นแขนไปตรงหน้าเจิ้งโป๋สุย มีคุณหนูสูงศักดิ์มีหน้ามีตาของสกุลใหญ่คนใดบ้าง ที่บิดามารดาไม่ปกป้องทนุถนอม มีคนใดบ้างที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลเช่นข้า ถูกบุตรสาวอนุภรรยากลั่นแกล้งรังแกเช่นนี้ เจิ้งโป๋สุยรู้ว่าคำพูดของบุตรสาวล้วนกล่าวเพื่อให้เขาฟังทั้งหมด หวนนึกถึงอดีตที่นางปัญญาอ่อน ตนเองรังเกียจที่นางสร้างความขายหน้าให้จวนอัครเสนาบดี จึงปล่อยให้นางอยู่ตามมีตามเกิดในเรือนด้านหลัง กลับคิดไม่ถึงว่า บุตรสาวจากอนุภรรยาจะกำเริบเสิบสาน ไม่รู้จักกฎระเบียบขนาดนี้ ทำร้ายนางจนมีบาดแผลเต็มร่าง อดไม่ได้ที่จะโกรธขึ้นมา ตำหนิเจิ้งหลันหลัน เจ้ากล้าทำเรื่องร้ายแรงเหล่านี้เชียวหรือ อย่าลืมว่าจะอย่างไรนางก็เป็นคนของจวนอัครเสนาบดี เจิ้งหลันหลันเห็นท่าทางโมโหของบิดา ไอเย็นเยียบพลันแผ่กระจายขึ้นจากฝ่าเท้า หญิงสาวรีบร้อนแก้ตัว บาดแผลพวกนี้ไม่ใช่ลูกทำนะ ปกติเรื่องทะเลาะวิวาทเล็กน้อยมีอยู่บ้างก็จริง แต่ลูกย่อมรู้ขอบเขต จะทำร้ายร่างกายนางบาดเจ็บได้อย่างไร คำพูดนี้ของเจิ้งหลันหลันไม่เป็นเท็จ ถึงแม้เจิ้งชิงฮั่นจะเป็นคนปัญญาอ่อน แต่ทางสกุลฝ่ายมารดามีอำนาจ สกุลเหลียนนอกจากลุงของนางที่เป็นเพ่ยกัวกงคนปัจจุบันแล้ว เขายังมีสองบุตรชายหนึ่งบุตรสาว บุตรชายคนโตเหลียนจันรั้งตำแหน่งผู้บัญชาการกองทหารม้า ในมือคุมกำลังทหารของแคว้นกู่ ปัจจุบันอยู่ชายแดนสู้รบกับแคว้นจิง บุตรชายคนรอง เหลียนเฉิง สอบติด3อันดับแรกของการสอบหน้าพระที่นั่ง วัยเด็กเป็นสหายร่วมเรียนกับองค์ชายทั้งหลาย เป็นสหายร่วมเรียน ถึงแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งขุนนาง แต่สามารถสร้างสัมพันธไมตรีกับองค์ชายทั้งหลายได้ เร็วช้าก็ย่อมได้เป็นขุนนางมีอำนาจ อนาคตกว้างไกลไม่อาจประเมิน ตีสุนัขต้องดูเจ้าของ ถึงแม้เจิ้งหลันหลันจะเค้นหาวิธีมากลั่นแกล้งเจิ้งชิงฮั่น แต่ก็เลือกลงมือในจุดที่ไม่เป็นสังเกต ปกติดึงทึงหยิกข่วนก็ล้วนทำในที่ลับตาคน ไม่มีทางทำร้ายนางในจุดที่เห็นชัดถนัดตาเป็นอันขาด ยามนี้เห็นเจิ้งชิงฮั่นสาดน้ำสกปรกโยนความผิดมาให้นาง เจิ้งหลันหลันพลันตระหนักขึ้นว่านี่เป็นแผนการทรมานสังขารอันยอดเยี่ยม แสร้งทำเป็นบาดเจ็บ เรียกร้องความเห็นใจ จึงอดไม่ได้ที่จะจ้องเจิ้งชิงฮั่นอย่างโกรธเคือง เจิ้งชิงฮั่นสบตาหญิงสาวอย่างไม่รีบเร่ง ดวงตายิ้มเยาะคล้ายจะบ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าจงใจทำร้ายตนเอง บาดเจ็บก็เพื่อใส่ร้ายเจ้า มีพฤติกรรมในวันเก่าของเจ้าเป็นพยาน ยามนี้เจ้ามี10ปากก็ไม่พอจะแก้ต่างให้ตนเองหรอก เพียงชั่วครู่ที่สายตาประสานกันสั้นๆ ใจของเจิ้งหลันหลันก็มีไฟที่ไม่ทราบสาเหตุปะทุขึ้น นางพุ่งไปตรงหน้าเจิ้งชิงฮั่น จิ้มจมูกอีกฝ่ายก่อนตวาดเสียงดัง เจ้ามันชั่วช้าสามาน จงใจทำร้ายตนเองบาดเจ็บเพื่อใส่ร้ายข้า ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก แววตาของเจิ้งชิงฮั่นดูนุ่มนวล แต่กลับแฝงความคมกริบเอาไว้ น้ำเสียงราบเรียบ โบราณกล่าวไว้ว่าคนไม่ทำร้ายตนเอง เรื่องที่ถูกทำร้ายย่อมเป็นจริง ต่อให้น้องเจ็ดคิดอยากผลักไสความผิด เหตุผลที่กล่าวก็เหมือนจะไร้น้ำหนักไปสักหน่อย เจิ้งชิงฮั่น เจ้าคนต่ำช้าหน้าไม่อาย เจิ้งหลันหลันอยู่ดีๆก็ถูกใส่ความ เสียหน้าต่อผู้คนมากมาย ก็ระงับอารมณ์โกรธไว้ไม่อยู่อีกต่อไป สะบัดมือตบเจิ้งชิงฮั่นอย่างแรง เสียงเพี้ย ดังขึ้นอย่างชัดเจน เจิ้งชิงฮั่นไม่หลบไม่หลีก ปล่อยให้นางระบายอารมณ์ตามแต่ใจ ฝ่ามือนี้ของเจิ้งหลันหลันเท่ากับพิสูจน์ถึงความผิดของนางแล้ว สิ่งที่ทุกคนเห็นคือบุตรสาวสายตรงของจวนอัครเสนาบดี ช่างน่าสงสารเหลือประมาณ ครั้นเหลือบมองบุตรสาวจากอนุภรรยาที่เพิ่งตบคนเสร็จ เห็นนางหน้าตาดุร้ายน่ากลัว ทุกคนก็ลงความเห็นแล้วว่า บุตรสาวจากอนุภรรยาเป็นคนน่ารังเกียจ วันๆเอาแต่รังแกบุตรสาวคนโตที่ไร้มารดา เจิ้งหลันหลันมองไปรอบๆ เห็นสายตารังเกียจของคนทั้งหลายก็ลอบร้องในใจว่าแย่แล้ว นางหลงกลของเจิ้งชิงฮั่นเข้าจนได้ ทำได้แค่กระทืบเท้ากับพื้นอย่างขุ่นเคือง ในเวลานั้นเอง ด้านนอกโถงก็มีเสียงเปี่ยมอำนาจดังขึ้น เจ้ากินดีมีหัวใจเสือมาหรืออย่างไร ถึงกล้าตบหน้าหลานสาวของข้า